อย่างส่วนของผมเนี่ย ผมต้องเขียน รูปในหลวงท่านด้วยนะฮะก็เลยต้องถ่ายรูปดู tv แล้วก็ถ่ายรูปคืออิริยาบถอะไรบางเนี่ยให้เวลาร่างเนี่ยเราต้องร่างให้ใกล้เคียงที่สุดไม่ให้ว่าภาพที่ออกมาจะไม่เห็นใช่ไหมครับคือเห็นเป็นภาพขาวๆอะไรเงี้ยแต่ผมต้องถ่ายแล้วก็พยายามมองให้เห็น
ค่ะ
action รอบด้านของพระองค์ท่านนะฮะ เพื่อจะมาร่างเวลาร่างก็ต้องร่างอย่างละเอียดครบถ้วน
อืม
ร่างหน้าตาอะไรด้วยกริยาทุกอย่างต้องครบถ้วน
ค่ะ
คือเล่มนี้เผอิญเป็นหนังสือการ์ตูน
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่วาดได้นะก็วาดกันเยอะแล้ว แต่ว่าเผอิญหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือการ์ตูนแล้วก็เรามีความรู้สึกไม่เหมาะสมในการที่จะ วาด ภาพสมเด็จ
พระองค์ท่านให้เป็นการ์ตูน
พระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านเป็น
เป็นการ์ตูน
เป็นภาพล้อ
คือถึงจะเขียนเป็นภาพเหมือนจริงอะนะ
ครับ
คนดูแล้วก็ยังรู้สึกว่าเป็นการ์ตูน
อืม
เพราะหนังสือการ์ตูน แล้วเราก็อยากจะปล่อยขาวไว้ละไว้ ในให้ความรู้สึกว่า ไม่ควรจะไปแตะต้องนะพระองค์ท่าน
ครับ
ควรจะละไว้เพราะว่าถ้าไปเก็บรายละเอียดแล้วออกมาแล้วถ้าเกิดไม่เหมือนกันมาบ้าง ก็จะดูไม่ดีใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเหมือน
ก็เลยปล่อยขาวไว้ดีกว่า
ก็เลยปล่อยข่าวไว้ให้เรารู้กันว่านี่คือพระองค์ท่าน
เขียนเยอะ
แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในการที่จะเขียนเว้นอย่างนั้นเพราะว่าเราเขียนต้องเขียนองค์ทั้งหมดเนี่ยครบก่อน
ใช่
อืม
นะฮะเขียนทั้งหน้าตาเขียนทั้งท่วงทีทุกอย่าง
ครับ
แล้วค่อยลบข้างในทิ้ง เพื่อที่จะให้ได้สรีระที่ถูกต้อง
อ๋อ
ใช่
ถึงขนาดนั้น
ครับ ก็ผมว่าลองไปเปิดดูนะฮะ
ค่ะ
สังเกต
เห็นเอาไลน์ของท่านเนี่ยรู้แล้วว่าพระองค์ท่าน
ใช่ครับ
ค่ะ
ทุกๆ
นะฮะ
แม้
ภาพเลย
คือ
กระทั่ง
มือ
พระหัตถ์
ค่ะ
เฉพาะพระหัตถ์เนี่ย
ใช่
ค่ะ
ถ้าดูปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าก็จะต้องเปิดหนังสือดูนะครับว่าเวลา
ต้องดูหนังสือ หาข้อมูลจากหนังสือบ้าง
อิริยาบถ ของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นยังไง
คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเล่มนี้
เป็นตัวจริง
ครับ
แสดงว่าเป็นของจริงหมด
ใช่ครับ
ครับเมคขึ้นไม่ได้ครับไม่ได้
แล้วเราก็วาดตามของจริงแต่ว่าวาดในรูปลักษณะของการ์ตูน
ใช่ ใช่แล้ว
ครับ
มันมีไอ้ส่วนข้อมูลอื่นๆที่เราต้องค้นคว้าระหว่างที่เราเขียนรูปด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เช่นว่ารถพระที่นั่งเป็นอย่างไรนะฮะอันนี้เราก็ต้องไปค้นละเครื่อง
เอ็กซเรย์
ถ่ายเอ็กซเรย์นะฮะเครื่องถ่ายเอ็กซเรย์
ครับ
ตามหา
เคลื่อนที่ฮะที่ถ่ายคุณทองแดงนะ
ค่ะ
ที่ไป
ฮะ
อยู่ที่ไหน
ถ่ายที่พระราชวังไกลกังวลเลย
ครับอยู่ที่ไหนเป็นหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
คุณหมอต้องไป
ตัวจริงด้วย
โรงพยาบาลพระมงกุฎต้องตรงนั้น
ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ครับอาจารย์ครับมาจากปี 41 เลย
ครับผม
คือเป็นปีเริ่มต้น
ครับผม
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับเรื่องของสถานที่ก็ตามที่เราไปถ่ายภาพณปีปัจจุบันที่เราไปหาข้อมูลกับเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ย
ต้องคุณชัยเล่าเรื่องศูนย์แพทย์ที่คุณชัยไปมา
มันเปลี่ยนไปนะฮะ
ศูนย์แพทย์ใช่ศูนย์แพทย์พัฒนา
อ๋อ ก็ไปถามยามแถวนั้นก็เจอยามใหม่มั่งอะไรเงี้ยไม่
ยามจะหมุน
เพิ่งมา
รู้จัก
จะเปลี่ยนมาเรื่อยเลย
อยู่
ก็ต้องไปถามยามอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่มาหลายปีแล้วไปถามยามยามบอกว่าถ้าจะให้รู้จริงต้องถาม
คนกวาดขยะ
คนกวาดขยะซึ่งเขาจะมาทุกวันตอนเช้า
เป็นทอดๆเลยนะครับอาจารย์
อะไรเงี้ย เหมือนไปสืบจับผู้ร้ายอะไร
นี่เสร็จจากหนังสือเสร็จจากหนังสือการ์ตูนเล่มนี้เป็นนักสืบได้เลย
ได้ แล้วก็เอากล้องไปด้อมๆมองๆถ่ายบ้านแถวนั้นจนเขาสงสัยมาทำอะไร
ค่ะ
นะ
เล่มนี้ ยากตรงไหนบ้างครับ
ยากตรงเข้าค่ายครับ เราเป็นนักเขียนการ์ตูนเนี่ยเรารักอิสระ
ครับ
เราจะเคยแต่นั่งทำในที่ที่เราเคยชิน
ค่ะ
เราอยู่บ้านเราก็ทำเราอยู่ออฟฟิศอะไรเราก็ทำตามที่เราเคยเรามีอิสระแต
จินตนาการอารม่ณ์
ถ้าทำการ์ตูน tongdeang เนี่ยจะต้อง
ต้องไปเข้าค่าย
ถูกเก็บตัว ในอาทิตย์หนึ่งจะต้องมี3วันที่เราจะไปนั่งเก็บตัว
มีออฟฟิศอาว
ก็จะเรียก
กำลังจะถามว่าค่ะว่าทั้ง5ท่านทำงานเป็นศิลปินที่ถือว่าเป็นศิลปินที่อิสระนึกอยากจะเขียนหรือว่าคิดงานได้ตอนไหนก็เขียนได้แต่ในเมื่อถูกจับมาอยู่รวมกันแบบนี้เนี่ยแต่ละท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
ทุกคนบอกว่าด้วยพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวทำให้ทุกคนเนี่ยละตัวตนได้นะฮะคือกลายเป็นว่าทำเถอะทำถวายพระเจ้าอยู่หัวไม่ใช่วาระง่ายๆที่จะทำนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนก็เข้าใจว่าตัวเองมีหน้าที่ตรงนี้
ถ้าแก้ไขแล้วออกมาดีก็ยอมให้แก้
ก็ยอมครับก็ยอมลดตัวตนเหมือนกับการทำงานครั้งนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าเราทำงานด้วยความสนุกสนานนะฮะเพลิดเพลิน
สำหรับคุณหมอค่ะคุณหมอเป็นการถวายงานครั้งแรก
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
คือข้างในเนี่ยนึกอยู่ตลอดว่าเป็นการทำงานถวายพระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ดีที่สุดทีแรกผมก็เนี่ยทำไม่ได้จนพี่ๆรำคาญก็บอกว่าหมอทำเถอะ
อ่าฮะ
ทำอย่างที่เคยทำมาทำอย่างที่ตัวเองทำอยู่
ครับ
ค่ะ
ผมก็แล้วที่ทำอยู่ทำอะไรนะครับก็ค่อยๆค่อยๆปรับตัวเองจนในที่สุดก็ทำได้
อืม
แล้วพอทำได้คราวนี้ก็ทำเลยครับคือไม่สนใจอะไรแล้ว
โซโล่เลย
ครับแล้วก็คือถ้า อย่างพี่โอมเนี่ยบอกว่าพี่โอมพี่สลาก็จะบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกเขียนมาก่อนแล้วถ้าเกิดไม่ค่อยโอเคเนี่ยเดี๋ยวพี่ปรับให้
ค่ะ
เดี๋ยวพี่แก้ให้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยสบายใจ
ครับ
นอกจากความผูกพันที่ทั้ง5ท่านทำงานร่วมกันและได้รับมาในเกือบ1 ปีนี้มีอะไรที่ได้จากการทำงานครั้งนี้บ้างคะเริ่มจากคุณสละ
ครับ คือผมได้ คือเพื่อนๆหรือว่าใครๆรู้ว่าผมได้เขียนเนี่ย มักจะจับไม้จับมือแล้วบอกเป็นโอกาสดีนะได้ทำงานถวายรับใช้ท่านนะครับ ซึ่งผมก็มีความภาคภูมิใจอย่างมากเพราะว่าโอกาสมันน้อยอะที่เรามีโอกาสเราเป็นนักเขียนการ์ตูนใช่ไหมครับแล้วก็คิดว่าเราจะมีโอกาสทำงานรับใช้ท่านเหรอ
ค่ะ
แต่อยู่ๆเนี่ยมาได้ทำงานรับใช้ท่านเนี่ยถือว่า เป็นความภาคภูมิใจที่สูงสุดเลยฮะในชีวิตที่ได้เขียนการ์ตูนมา
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ทั้งในครอบครัวแล้วก็สายอาชีพ
ใช่ครับ
สำหรับคุณชัยล่ะคะ
คุณชัยล่ะครับ
ก็คงมีความรู้สึกคล้ายๆกับคนไทยทุกคนนะ ที่มีโอกาสได้รับใช้เบื้องพระยุคลบาทก็เป็นความ
ค่ะ
ภูมิใจสูงสุดในชีวิตแล้วนะคงไม่มีอะไรที่ต้องไปไต่เต้าแล้วนอกจากเดินลงตอนนี้
อืม
แต่ต้องมีคนแทนใช่ไหมคะอย่าเพิ่งลงนะคะเพราะว่าเราก็อ่านการ์ตูนช่องการเมืองตลอด
ก็ยังได้รับโทรศัพท์อยู่ทุกวัน
อย่าคิดนะคะว่าจะลงได้ง่ายๆ
อาจารย์พิษณุล่ะครับ
ครับพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เดียวในโลกมั้งฮะที่ มีพระราชนิพนธ์เรื่องหมา นะฮะแล้วเลี้ยงหมาจรจัด
อืม
ซึ่งผมคิดว่าไม่มีที่ไหนในโลกนี้เหมือนพระเจ้าอยู่หัวของเราซึ่งผมว่า มันเหลือเชื่อสำหรับ
โลกเลยไม่ใช่แค่ประเทศไทยค่ะ
โลกนี้ นะฮะโลกนี้ครับ
เพราะว่าเป็นถึงพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ทรงมีตรงนี้ด้วย
ครับผม
พระ
ครับผม
นะครับ
มหากรุณาธิคุณนะคะ
นะครับผม
คุณโอมล่ะคะ
ครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูง
อืม
ที่ท่านได้ มี รับสั่ง ให้เขียนการ์ตูน เรื่องทองแดงเนี่ยเพราะว่าอานิสงส์อันนี้จะเกิดขึ้นกับวงการการ์ตูนทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ซึ่งเราเองเนี่ยเราก็ไม่เคยคิดว่าการ์ตูนเนี่ยจะมามีบทบาทในการสร้างสื่อระดับชาติ
อืม
ขนาดนี้นะฮะ
ครับปิดท้ายคุณหมอครับ
คุณหมอค่ะ
สำหรับผมเองเนี่ยไม่ต่างจาก พี่ๆหรืออาจารย์ทุกท่านนะครับก็คือว่า
ครับ
ผมถือว่าเป็นการทำงานที่เป็นที่สุดของชีวิตนะครับ
อืม
แล้วก็ ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ทำงานแบบนี้ แล้วสิ่งที่ผม ได้จากการทำงานครั้งนี้เนี่ยก็คือเรื่องของความกตัญญู ที่หลังจากที่ได้อ่านในหนังสือคุณทองแดงแล้วเนี่ยนะครับได้ทำงานมาโดยตลอดก็จะเห็นว่า
อืม
พระองค์ท่านก็ได้เน้นถึงเรื่องความกตัญญูอันนี้ไว้ด้วยนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ย
ครับ
อย่าลืมตัว
อืม
นะครับอย่าลืมว่าเราเคยเป็นอะไรมาก่อน
ครับ
อย่างทองแดงเนี่ยเขาเป็นอะไรมาก่อนเนี่ยเขาก็ยังรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสอนให้ผมได้เติบโตขึ้นมา อีกมากโขเลยครับหลังจากได้ทำงาน
อืม อืมครับผม
ค่ะวันนี้รายการโมโชว์ของเราต้องขอขอบพระคุณเซียนทั้ง5ท่านดิฉันยกให้เป็นเซียนเลยค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โมโช